เสียงอ่านพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์เรื่อง ธชัคคสูตร ว่าด้วยเรื่องยอดธง ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกาเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งเรียก ภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว สงครามระหว่างเทพกับอสูรประชิดกัน ครั้งนั้น ท้าวสักกะจอมเทพ รับสั่งกับเทวดา ขอไปนะคะ รับสั่งกับเทพชั้นดาวดึงส์ว่า ท่านผู้นิรทุกข์ทั้งหลาย ถ้าความกลัว ความหวาดสะดุ้ง หรือความขนพองสยองเกล้า จะพึงเกิดขึ้นแก่พวกเทพ ผู้ไปในสงคราม สมัยนั้น พวกท่านพึงแลดูยอดธงของเรา เพราะว่าเมื่อพวกท่านแลดูยอดธงของเราอยู่ ความกลัว ความหวาดสะดุ้ง หรือความขนพองสยองเกล้าที่จะเกิดขึ้นก็จะหายไป ถ้าพวกท่านไม่แลดูยอดธงของเรา ทีนั้นพวกท่านพึงแลดูยอดธงของท้าวปชาบดีเทวราชเถิด เพราะว่าเมื่อพวกท่านแลดูยอดธงของท้าวปชาบดีเทวราชอยู่ ความกลัว ความหวาดสะดุ้ง หรือความขนพองสยองเกล้าที่จะเกิดขึ้นก็จะหายไป ถ้าพวกท่านไม่แลดูยอดธงของท้าวปชาบดีเทวราช ทีนั้นพวกท่านก็พึงแลดูยอดธงของท้าววรุณเทวราชเถิด เพราะว่าเมื่อพวกท่านแลดูยอดธงของท้าววรุณเทวราชอยู่ ความกลัว ความหวาดสะดุ้ง หรือความขนพองสยองเกล้าที่จะเกิดขึ้น ก็จะหายไป ถ้าพวกท่านไม่แลดูยอดธงของท้าววรุณเทวราช ทีนั้น พวกท่านพึงแลดูยอดธงของท้าวอีสานเทวราชเถิด เพราะว่าเมื่อพวกท่านแลดูยอดธงของท้าวอีสานเทวราชอยู่ ความกลัว ความหวาดสะดุ้ง หรือความขนพองสยองเกล้าที่จะเกิดขึ้น ก็จะหายไป เมื่อพวกเทพ แลดูยอดธงของท้าวสักกะจอมเทพก็ดี แลดูยอดธงของท้าวประชาบดีเทวราชก็ดี แลดูยอดธงของท้าววรุณเทวราชก็ดี แลดูยอดธงของท้าวอีสาน เทวราชก็ดี ความกลัว ความหวาดสะดุ้ง หรือความขนพองสยองเกล้า ที่จะเกิดขึ้นพึงหายไปบ้าง ไม่หายไปบ้าง ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะว่า ท้าวสักกะจอมเทพยังไม่ปราศจากราคะ ไม่ปราศจากโทสะ ไม่ปราศจากโมหะ เป็นผู้มีความกลัว มีความหวาดสะดุ้ง หนีไปอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ส่วนเรากล่าวอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย หากว่าความกลัว ความหวาดสะดุ้ง หรือความขนพองสยองเกล้า พึงบังเกิดแก่พวกเธอผู้อยู่ในป่า อยู่ที่โคนไม้ หรืออยู่ในเรือนว่าง ทีนั้นพวกเธอพึงระลึก ถึงเราเนืองๆเท่านั้นว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ เพียบพร้อมด้วย วิชชาและจรณะ เสด็จไปดี รู้แจ้งโลก เป็นสารถีผู้ฝึก ขออภัยค่ะ เป็นสารถี ฝึกผู้ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาค ภิกษุทั้งหลาย เพราะว่า เมื่อพวกเธอระลึกถึงเราเนืองๆอยู่ ความกลัว ความหวาดสะดุ้ง หรือความขนพองสยองเกล้าที่จะเกิดขึ้น ก็จะหายไป ถ้าพวกเธอไม่ระลึกถึงเราเนืองๆ ทีนั้นพวกเธอพึงระลึกถึงพระธรรมเนืองๆ ว่า พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว ผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นชัดด้วยตนเอง ไม่ประกอบด้วยการ ควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน ภิกษุทั้งหลาย เพราะว่า เมื่อพวกเธอระลึกถึงพระธรรมอยู่เนืองๆ ความกลัว ความหวาดสะดุ้ง หรือความขนพองสยองเกล้า ที่จะเกิดขึ้นก็จะหายไป ถ้าพวกเธอไม่ระลึกถึงพระธรรมเนืองๆ ทีนั้น พวกเธอพึงระลึกถึงพระสงฆ์เนืองๆว่า พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาค เป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติถูกทาง ปฏิบัติสมควร ได้แก่ อริยบุคคลสี่คู่ คือ แปดบุคคล พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคนี้ เป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวาย ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ทักษิณา ควรแก่การทำอัญชลี เป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก เพราะว่าเมื่อพวกเธอระลึกถึงพระสงฆ์อยู่เนืองๆ ความกลัว ความหวาดสะดุ้ง หรือความขนพองสยองเกล้าที่จะเกิดขึ้น ก็จะหายไป ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร ขออภัยนะคะ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะว่าพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ปราศจากราคะ ปราศจากโทสะ ปราศจากโมหะ เป็นผู้ไม่มีความกลัว ไม่หวาดเสียว ไม่สะดุ้ง ไม่หนีไป พระผู้มีพระภาค ผู้สุคตศาสดา ศาสดาได้ตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้แล้ว จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายอยู่ในป่าก็ดี อยู่ที่โคนไม้ก็ดี อยู่ในเรือนว่างก็ดี พึงระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเถิด ความกลัวไม่พึงมีแก่เธอทั้งหลาย ถ้าเธอทั้งหลายไม่ระลึกถึงพระพุทธเจ้า ผู้เจริญที่สุดในโลก ผู้องอาจกว่านรชน ทีนั้น เธอทั้งหลายพึงระลึกถึงพระธรรม ซึ่งเป็นเหตุนำออกจากทุกข์ ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ดีแล้ว ถ้าเธอทั้งหลายไม่ระลึกถึงพระธรรม ซึ่งเป็นเหตุนำออกจากทุกข์ ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ดีแล้ว ทีนั้น เธอทั้งหลายพึงระลึกถึงพระสงฆ์ ผู้เป็นนาบุญ ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเธอทั้งหลายระลึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์อยู่ ความกลัวก็ดี ความหวาดสะดุ้งก็ดี ความขนพองสยองเกล้าก็ดี จักไม่มีเลย สาธุ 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 คำอธิบายจากเชิงอรรถ ขออภัยค่ะ คำอธิบายจากเชิงอรรถ พระพุทธคุณเก้าบทนี้ แต่ละบทมีอรรถอเนกประการคือ หนึ่ง ชื่อว่าเป็นพระอรหันต์เพราะห่างไกลจากกิเลส เพราะกำจัดข้าศึกคือกิเลส เพราะหักซี่กรรมแห่งสังสาระ คือการเวียนว่ายตายเกิด เพราะเป็นผู้ควรรับไทยธรรม เพราะไม่ทำบาปในที่ลับ สอง ชื่อว่าตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ เพราะตรัสรู้ธรรมทั้งปวงโดยชอบ และด้วยพระองค์เอง สาม ชื่อว่าเพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะ วิชาได้แก่วิชาสาม และวิชาแปด วิชาสามคือ หนึ่ง ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ความรู้ที่ระลึกชาติได้ สอง จุตูปปาตญาณ ความรู้จุติและอุบัติ สาม อาสวัคยญาณ ความรู้ที่ทำให้สิ้นอาสวะ วิชาแปดคือ หนึ่ง วิปัสสนาญาณ ญาณที่เป็นวิปัสสนา สอง มโนมยิทธิ มีฤทธิ์ทางใจ สาม อิทธิวิธิ แสดงฤทธิ์ได้ต่างๆ สี่ ทิพโสตะ หูทิพย์ ห้า เจโตปริยญาณ กำหนดรู้จิตผู้อื่นได้ หก ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ความรู้ระลึกชาติได้ เจ็ด ทิพจักขุ ตาทิพย์ หรือเรียกจุตูปปาตญาณ แปด อาสวะขยญาณ ความรู้ที่ทำให้สิ้นอาสวะ จรณะสิบห้าคือ หนึ่ง ศีลสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยศีล สอง อินทรียสังวร ความสำรวมอินทรีย์ สาม โภชเนมัตตัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักประมาณในการบริโภค สี่ ชาคริยานุโยค การหมั่นประกอบความเพียรเป็นเครื่องตื่น ห้า มีศรัทธา หก มีหิริ เจ็ด มีโอตตัปปะ แปด เป็นพหูสูต เก้า วิริยารัมภทะ ขออภัยนะคะ เก้า วิริยารัมภะ ปารภความเพียร สิบ มีสติมั่นคง สิบเอ็ด มีปัญญา สิบสอง ปฐมฌาน สิบสาม ทุติยฌาน สิบสี่ ตติยฌาน สิบห้า จตุตถฌาน สี่ ชื่อว่าผู้เสด็จไปดี เพราะทรงดำเนินรุดหน้าไปไม่หวนกลับคืนมาหากิเลสที่ทรงละได้แล้ว ห้า ชื่อว่าผู้รู้แจ้งโลก เพราะทรงรู้แจ้งโลก เหตุเกิดแห่งโลก ความดับโลก วิธีปฏิบัติให้รู้ถึงความดับโลก คือทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค และทรงรู้แจ้งโลกทั้งสามคือ สังขารโลก สัตว์โลก และโอกาสโลก หก ชื่อว่าสารถีผู้ ขออภัยค่ะ หก ชื่อว่าสารถี ฝึกผู้ที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยม เพราะทรงฝึกผู้ที่ควรฝึกฝน ทั้งเทวดา มนุษย์ อมนุษย์ สัตว์เดรัจฉานด้วยอุบายต่างๆ เจ็ด ชื่อว่าเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เพราะทรงสั่งสอนทั้งเทวดาและมนุษย์ด้วยประโยชน์ในโลกนี้ และประโยชน์ในโลกหน้า ผู้ปฏิบัติตามแล้วสำเร็จมรรคผลในโลกนี้บ้าง จุติไปเกิดในสวรรค์ กลับมาฟังธรรม แล้วสำเร็จมรรคผลบ้าง ทรงช่วยเหลือหมู่สัตว์ให้พ้นความกันดารคือความเกิด แปด ชื่อว่าเป็นพระพุทธเจ้าเพราะทรงรู้สิ่งที่ควรรู้ทั้งหมดด้วยพระองค์เอง และทรงสอนให้ผู้อื่นรู้ตาม เก้า ชื่อว่าเป็นพระผู้มีพระภาคเพราะ หนึ่ง ทรงมีโชค สอง ทรงทำลายข้าศึกคือกิเลส สาม ทรงประกอบด้วยภัคธรรมหกประการคือ ความเป็นใหญ่เหนือจิตของตน โลกุตตรธรรม ยศ สิริ ความสำเร็จประโยชน์ตามต้องการและความเพียร สี่ ทรงจำแนกแจกแจงธรรม ห้า ทรงเสพอริยธรรม หก ทรงคลายตัณหาในภพทั้งสาม เจ็ด ทรงเป็นที่เคารพของชาวโลก แปด ทรงอบรมพระองค์ดีแล้ว เก้า ทรงมีส่วนแห่งปัจจัยสี่เป็นต้น อันหนึ่ง พุท ขออภัยนะคะ อันหนึ่ง พระพุทธคุณนี้ท่านแบ่งเป็นสิบประการ โดยแยกข้อหกเป็นสองประการคือ หนึ่ง เป็นผู้ยอดเยี่ยม สอง เป็นสารถีผู้ฝึก สอง เป็นสารถีฝึกผู้ควรฝึกได้ พระสัทธรรมจากพระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้า พระสุตตันตปิฎกเล่มที่เจ็ด ฉบับมหาจุฬา สังยุตตนิกาย สาขาทวรรค สักกะสังยุต เสียงอ่านโดยบัวสวรรค์